จะมาสอนทำสูตรนี้นะ ยืด ยืดได้บาง มีบอแรก 1% นะ เล่นสนุกมากเลย เอาล่ะ เดี๋ยวมาสอนทำเลยนะ เนี่ยก็จะมาสอนทำสไลม์นะ นี่ก็อุปกรณ์นะ แล้วก็มี นี่ น้ำตาลนะ เราใส่มาในนี้ แล้วก็ ผงซักฟอกนะ โอเค แล้วก็ มาเริ่มทำกันเลยนะ ขั้นตอนที่1ก็เทกาวลงไป นี่ ก็เท่านี้ก่อนนะ แบบกาวเราจะหมดแล้ว ต่อไปก็ ใส่โลชั่นลงไปนะ นี่ นี่ ก็ ประมาณนี้นะ แล้วก็คน ไปก็ใส่น้ำตาลนะ แต่ว่าให้ใส่น้อยมากๆนะ ว่ามันจะเหนียวมากถ้าใส่เยอะ แล้วก็ใส่เท่านี้ก็พอ ถ้าไม่เห็นก็ขอโทษด้วยนะ แล้วก็คน ไปก็ใส่แชมพู แล้วก็ใช้เป็นของแพนทีนนะอันนี้ โอเค แล้วก็ใส่ลงไป โอเค ประมาณนี้ก็พอ ต่อไปก็ สบู่นะ ที่จริงอันนี้เป็นของจอห์นสันนะ แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ให้น้อยกว่าแชมพูนิดนึงนะ นี่ คนนะ ต่อไปก็ ใส่ น้ำยาคอนแทคเลนส์นะ โอเค ก็ใส่ลงไปนิดนึงก็พอ ต่อไปแล้วก็ใส่แป้งนะ แป้งโรยตัวธรรมดาเลย ให้มันเหนืดขึ้นนิดนึง โอเค ว้าย อันนี้ก็เยอะไปหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร คน ส่วนนี้เราคิดเองนะ ต่อไปก็ นี่ผงซักฟอกนะ เดี๋ยวก็เราก็ไปผสมน้ำก่อนนะแป๊บนึง ใส่น้ำลงไปแล้วนะ แล้วก็เอามาคนให้มันเข้ากัน โอเค แล้วก็ไปคนมาแล้วนะ แล้วก็ใส่ลงไปนิดนึงก็พอ ใส่ลงไปทีละนิดก่อน โอเค ใส่แล้วนะ ก็คน เห็นไหมมันก็แบบจับตัวเป็นก้อนนะ ก็คนไปเรื่อยๆ นี่ ตอนนี้ก็จะยังไม่ตัดตอนนะ คนไปเรื่อยๆก่อน ใส่เพิ่มหน่อย ก็เป็นตัวนะ คนต่อไป ใส่เพิ่ม โอเค นี่ โอเค แล้วก็ใส่ ไปแล้ว แล้วก็คน นี่มันก็ แบบไม่ติดถ้วยแล้ว แล้วก็คนต่อ โอเค แล้วก็จะคนแล้วก็ไปนวดจนมันไม่ติดมือ แล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะ เนี่ยแล้วก็ไปนวดมาแล้ว แต่ไม่ได้ใส่ออนนะอันนี้ ก็มาจิ้มให้ดู เด้งเนื้อเนียนนุ่มมาก ยืด ดีมากนะ โอเค ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ ถ้าเราคิดสูตรใหม่ๆได้ก็จะมาสอนทำอีกนะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย